หักกันอย่าเฮ็ดเจิงไหนข้อที่หนึ่งอย่าเป็ี่ยนก้นจางแขนว่นว่าแขนให้แหละเขาเดืตุ้ยหันเจ้าเก่าเปลี่นก้นดีลองในเฮ็ดเธอก้นหลายก็เขาเสือพิษมาตั้งหนำค่ะเนาะการเตรียนแดเขาหักก้นหมางก้อนั้นอ่ำเจ้าว่าเจ้าเก่าเดกาจอมแขนจอมซีนั้นมันอ่ำเฮ็ดเธอลองตั้งหักตีอยู่กันมีลองมุนเสือเลยการตีว่าเขาหักก้นหมางก้อนและก่อจอมแขนจอมซีนั้นมันเหมือนหนังว่า เฮายิงแค้นกว่าแทงแห้งกาดติด๊กตีงกังเสเขาเฮ็ดเห้เขายิงแค้นแค่อยู่ห่างไกลเฮากว่าคนเฮาหลายก็วนว่าวหักแลสองแคนเออมันก็จะอ,อยู่หักแลสองแขนกวยกว่าสังตีแขนตะหามเดซีอ่ำม,มีรองมีตังมันมันก็มือหนังเฮากว่าปันดังอยากเสิเฮ็ดเห้เขาอยู่อ่ำม,มีรองมนเสือคนเฮาก็ว่าหักกันเตน,นั่นดูไรปล่อยปันรองรอดแล้ว สังเสวาก้นก่อนได้เจ้าเก่าหักนั่นเขาเป็นก้นดีเต้ไหนอยู่ห่างไกลกันหลายเหงล่ักก่อเขาอ่ำเฮ็ดหรอรองอันแลเอาอะไรเสานั่นสังเสวาเป็นก้นอันแลเขาอ่ำมีเสารักเจ้าเก่าเต้ไหนถึงดีกว่าแขนหามซี่จึ่งหือก่อเจ้าเก่าอ่ำมีวันเตกาให้หามเขาไรมันยิงแขนแทงแห้งเฮ็ดเธอเขายิงแขนไขออกกว่าเนิร์จั์ปานเจ้าเก่าไว้ยลอกไยอันแลเตดีเดือเสียองแขนให้นั่นก่อเฮ็ดลองอันแลเขาถูกเจออะไรเสา ลาดต่อเขาดีนี้มือป้องย่ามเขามีลองข้องคำเซอร่ก็เจ้าเก่าถูกดีต้องถามมีรองสังแระอันอ่ำเข้าเส่กันในก็อองมากอุโคกันอ่ำใส่ว่าพ่อมีรองพิษปึงเหนือกันอีกหนึ่งไอเขาเซอพิษทางพิษกัน ผู้หญิงทางผู้ายผู้ายทางผู้หญิงสังเกว่ามีลองข้องคำเจะแหล่อ่ย่อมอุโอก,กันปัญหาของรองตั้งหักก้นสองก้นนั้นก่อตีอ่ามีวันทุกผันลองมูลเสือไหลก็เพิ่งในแหละองตั้งหักก้นเขาอันวันนั้นโะว่าให้อยู่ซ้อมกันแล่เฮามีรองมูลเสือหลูมอปล่อยว่างกันกันดูปันรองลดแล้วก้อนึงเลยก้อนึงการอนันใดทางพิษทางเปืองว่นกว่าเนร์ลองอันใดมันปเปลี่ยนเจ้ารูเขาอ่ำปลยเฮ็ดสังควยกาดรู้เจ้าเก่านั่นเดียว อันใดเป็นผายตุกลองตั้งหักอันว่านั่นมันอยู่ดีเสอก้ยว่ามันตีเฮเธอเสาเก่ามีลองมลเสืออําน,นั้นตีเฮเธอเจาเก่าตุกเสอต่างว่าเจ้าเก่ามอปล่อยว่างเข้าเสอเจ้าเก่าก็เตียมไ้ตุกตุกย้อนพื้นสังหลานเนตุกย้อนปื้นตั้งว่วนของเจ้าเก่าก้ยเป็นสังด้ว่าตุกย้อนตัวเจ้าเก่าเลยก็เพื่อว่าตัวเจ้าเก่าว่วนกว่าลองอัน anyway. ใดมันไปเปลี่ยนมาเย้าก็ว่วนกว่ากระป๋องกระเป็นอยู่ห่างไกลกันจูแกีทั่วหากันอาไรก็ซ้าพ่อเขาเส่พิษซ้ำพ่อว่วนน้าจไ สางเฮ็ดให้คนเฮาอันอยู่ซ้อมกันนั่นมีดองพิดหมอกันไรมันเตะพิดหมอกันไรซึ่งเหือไหนมื่อคนก็นหนึ่งออกห้องออกเฮือนกว่ากว่าฮาปีฮาน้องอํานั้นกว่าเดี๋ยซ้อมอ,อ,อุ้อยคออุ้ยสกอุ้ยกาคนก่อนันใดอําไรกว่าซ้อมนั่นซ้าติอยู่ตั้งหลังเสีแล้วนกว่าหลายซื้อลายรองเขาเสิร์ฟพิดกว่าลายซื้อหลายเมียวเ่้ากเมื่อคนก็หนึ่งขึ้นปอกขึ้นมาก็ติมีรองตรองถามถามอันนั่นถามอันไนต่างพิดนั่นทางพิดไหนเ่้าก็ความถามนั้นก็เฮ็ดให้คนขอมอํามีรองมูนซื้อเพราะว่าคนขอมอํามีรองมูลซื้อความตอบอันเจเก่าเสียได้ ยินนั่นก่อเปลี่ยนความอันใดอัำเข่าหูเมื่อเจ้าเก่าได้ยิ่นความตอบอ่ำเข่าหูเย้าก่อมันก่อตีเฮ็ดใหอความลาดกว่าลาดมากอ่ำเข่าหูกันมีปากเสียงลื่นสุดก่อพิดหม้อกันเฮ็ดเหอลองเลียกเรียกนั่นเย็่นเปลี่ยนลองยาลื่นสุดก่อเสาเก่านั่นยาวอันใดอยู่ขี่มอเอซอัำมีผ้าอยู่จอมไรก็เพื่อเจ้าในแลปล่อยว่างปั่นลองหลอดแล้วเขาเจ้าเก่าอยาไปวุ่นนำลาหมางเสื้อหมางลองเข้าวุ่นห้องกล้วยในรอลองเตะมันนั่นมันอ่ำใดเปลี่ยนเหมือนเจื้อหนังอันใดเจ Okay. ในตอนสอนในกวนวายแต่กอเขาเดียวกว่าวุนเมตดูเจ้าเก่าเลยอยู่ทั้งที่ว่าเจ้าเก่าตึกเป็นค้นแขนให้อําวาเป็นผู้หญิงอํามาเป็นผู้ชายค่ะเนาะแขนให้อันวันนั้นมันนําเจอดีกว่าเฮ็ดเธอเปื่อนมาหักเจ้าเก่าหนึ่งแขนเฮ็ดเธอเปื่อนจานจังกุ้ยะ่ะ